I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic.
สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้นี่นะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดอันดับอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ครั้งก่อนเป็นเครื่องบินใบพัดใช่ไหม แต่สำหรับวันเนี้ยมันคือการจัดอันดับ 5 อันดับรถถังสงครามคันโปรดของพี่นี่เองว้าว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 เหมือนเช่นเคยนะ การจัดอันดับคราวเนี้ยจะไม่มีความเป็นกลางใดๆทั้งนั้นแหละ ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบของพี่ล้วนๆวู่วามมาแหละ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย เอาเรามาเปิดกันที่อันดับที่ 5 ก่อนเลยนะนั่นก็คือเจ้ารถถังที่ใหญ่ที่สุดที่โลกใบนี้ได้เคยเห็นมา พูดอย่างเงี้ยน้องๆบางคนก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมมันคือเจ้าเมาส์นั่นเอง เจ้าเมาส์เนี่ยถึงมันจะเป็นชื่อเล็กๆเนี่ยนะ แต่เป็นรถถังหนักสายเยอรมัน battle rate 7.7 เลยนะ ซึ่งจุดเด่นของเจ้าอสูรกายเหล็กคันเนี้ยก็คือมันเป็นรถถังที่ขนาดใหญ่มากกว่าแก่ล้านตัวมาก และการที่มันคันใหญ่เนี่ยคนรถที่นั่งก็เลยจะห่างกันทำให้เมาส์เนี่ยมีความสามารถในการทนตีนทนมือสูงมากๆ นอกจากนั้นนะปืนใหญ่ขนาด 128 มิลลิเมตรก็ยังสามารถกำจัดศัตรูทุกคันได้ภายในการยิงนัดเดียว ถ้าเกิดเจาะเข้านะ แล้วมันก็ยังมีปืนจิ๋วด้วยนะ เห็นไหมน่ารักมากๆเลย น้องๆอย่าด้อยค่าเจ้าปืนนี่เชียวล่ะ เพราะว่ามันช่วยชีวิตพี่มานับต่อนับแล้ว ไม่ว่าจะใช้มันยิง smoke ยิงปืนศัตรู ยิงรถถังเกราะบางๆ หรือยิงตีนตะขาบให้ศัตรูขยับไม่ได้ก็ทำได้ทำให้เมาส์เนี่ยเป็นรถถังที่แม้จะเก่า แต่ก็ยังเก๋าและเจ๋งมากใน BR นั้นๆ ลองหามาเล่นกันดูนะ สำหรับอันดับต่อมาเนี่ยคงต้องพูดถึงเจ้า T34 85 เลยนะ เจ้ากระดูกสันหลังของสหภาพโซเวียตคันเนี้ยบอกเลยว่าด้วยขนาดรถที่กำลังพอดีกับ Mobility ที่มากพอสมควรทำให้ T34 85 เนี่ยเป็นรถที่บังคับได้ง่ายมากๆคันหนึ่ง และมันก็ยังมาพร้อมกับปืนขนาด 85 มิลลิเมตรที่พร้อมจะฉีกกระชากและทำลายรถถังทุกคันที่ขวางทางมันทำให้ T34 85 เนี่ยเพียบพร้อมไปทั้งความคล่องตัว และอำนาจในการยิง จะขาดแค่กล้องซูมที่แย่ไปหน่อยนะ ขอละ warthunder พี่ขอเถอะ แล้วก็เกราะหน้าที่ค่อนข้างจะธรรมดา บวกกับการกดปืนที่ค่อนข้างแย่ทำให้เจ้าเนี่ยเล่นแบบ hull down tactic แบบโผล่หัวไม่ได้เลย ต้องบุกตุ๋ยหรืออ้อมเท่านั้น ลองหามาเล่นกันดูนะ T34 เนี่ยสนุกจริงๆ ต่อมาเนี่ยเราอยู่กับเจ้า M26 Pershing กันนะ เจ้าเนี่ยมีการถกเถียงอยู่หลายครั้งหลายเกมเลยว่า เฮ้ยไม่เป็นรถถังหนัก หรือว่าเป็นรถถังกลาง แต่ใน War Thunder เนี่ยที่เราพูดถึงอ่ะมันเป็นรถถังกลางนะ ซึ่งถึงมันจะเป็นรถถังกลางอ่ะแต่เครื่องยนต์ที่ให้กำลังลดน้อยไปนิดนึงทำให้ความคล่องตัวค่อนข้างจะต่ำแต่ด้วยข้อดีของมันคือการออกแบบหัวมนๆกับตัวถังมนๆแบบนั้นนะทำให้มีมุมฟลุกๆยิงเด้งออกเยอะอยู่ ประกอบกับปืนใหญ่ขนาด 90 มิลลิเมตรที่ความแม่นยำสูงมากๆ พร้อมกับ TNT Mass ในกระสุนเนี่ยที่มากพอจะจัดการรถถังภายในการยิงนัดเดียวอีกด้วยทำให้เจ้าเนี่ยน่ากลัวมากๆ เมื่อต้องต่อสู้ในฐานะคู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้าม วู้ มาถึงรุ่นใหญ่อีกคันหนึ่งอันดับที่ 2 กันบ้างนะ กับเจ้า IS-3 ที่เท่มากๆคันนี้ เจ้า IS-3 เนี่ยเป็นรถถังที่พี่ชอบมากๆคันหนึ่งเลย เพราะด้วยเกราะหน้าแบบ Pike Nose Design เนี่ยและเกราะด้านข้างที่ผสมไปด้วย Space Armor และป้อมปืนแบบ Semi Hemispherical Cast หรือชามข้าวแบบคว่ำนั่นเองถ้าพูดให้เห็นภาพนะ มันทั้งแข็งแรงและยังสวยงาม อีกทั้งยังป้องกันกระสุนได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ต่อมาปืน 122 มิลลิเมตรที่ติดอยู่กับเจ้าจมูกของไอเนี่ย ที่รัสเซียรู้จักและใช้งานมาอย่างยาวนาน คงไม่ต้องพูดถึงอานุภาพการทำลายล้างของเจ้าปืนนี้นะ พี่ว่าน้องๆทุกคนน่าจะรู้ดีกันแล้วล่ะ ถ้าจะให้สรุปเจ้า IS-3 ใน 3 คัน ก็คงจะเป็นถึก แรงและเร็วสำหรับ IS-3 คันนี้ ต่อมาในอันดับที่ 1 รถถังที่คว้าหัวใจพี่ไปก็คือ Tiger 2 10.5 เซนติเมตร The King Tiger คันนี้นะ เป็นเจ้าชายแห่งยานเกราะสัญชาติเยอรมัน ที่ใช้การออกแบบอย่างชาญฉลาด ด้วยการใช้เกราะหน้าที่ลาดเอียงเนี่ย ดูเหมือนแค่ตรีโกณมิติง่ายๆใช่ไหมล่ะ แต่ effective ถึงขีดสุดเลยล่ะทำให้เกราะหน้าของมันเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะโดนเจาะด้วยกระสุน APHE แบบธรรมดา และจุดอ่อนเดียวของมันก็คือเจ้าแผ่นสี่เหลี่ยมที่ติดอยู่ตรงป้อมกับกระสุนพิเศษหลายๆอย่าง ที่ยังไม่พูดถึง แต่เจ้าป้อมเนี่ยมีพื้นที่น้อยมากทำให้ยิงโดนได้ยากในระยะไกล บวกกับปืน 10.5 เซนติเมตรของมันเนี่ยที่จะโหลดช้าไปสักนิดหนึ่งนะทำให้ต้องใช้แต่ละนัดอย่างคุ้มค่าและประหยัดมากๆ เน้นเล่นยิงไกลๆจะดีกว่า และก็ต้องขอบคุณวิศวกรรมเยอรมันเลยนะ เพราะกระสุนของเจ้าเนี่ยไม่ค่อยย้อยเลย เรียกได้ว่ารถถัง sniper ไปเลย เอาล่ะการจัดอันดับครั้งนี้ก็จบไปแล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างน้องๆกับรถถังสงครามโลกที่พี่ชอบนะ หรือถ้าน้องๆชอบคันไหน ถูกใจคันไหน คอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะ พี่จะคอยอ่าน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะ บ๊ายบาย